ไป ฮะ เออ เบ็ดนะนะ เขามีอะไรขายกันไม่รู้ เอาให้นมจากก็มีด้วยนี่นมจากเขาไปซื้อมาแต่เสียวันนี้แปดริ้วบ่มีนมจากกับบ่แมนแล้วเนาะ <laughs> โอ้อันนี้ดอกไอ้นี่งามเว้ย แต่ก็ใต้ใบพุ่น อือหือลีลาวดีใต้ใบว่ะ โอ้โห เท่จัง ลีลาวดีใต้ใบ มะละกอ ทิ้งขยะ ว้าว น้ำยังเยอะอยู่เลยเว้ยอ่างนี้ อ่างน้ำลาดกระทิง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต โอ้ดอกเหลือง มีดอกบัวนะมา มีบัวหลวงด้วย ว้าว ลันล่าอ่างน้ำเก็บน้ำลาดกระทิง ในเลอ พระราชดำริคืออ่างนี่ โอ้น้ำขุ่นไว้ข้างตะลิงนี่ อันนี้เก็บน้ำไว้น้ำเป็น อ่างนี่แหละ มันไผเขากลัวแม่บ่มีตังค์
ย่านแม่บ่ได้ตังค์
มันไผ
อันนี้เขาไปซื้อที่ไหนวะปู่ สวย ดอกกระเจียวเนี่ยสวย
กระเจียวขาว ซื้อมาจากร้านไหนนี่ละมั้งร้านนี่ต้นไม้นี่ละมั้ง หวยน้ำซับนี่มีบ่นี่
น้ำตาไปอีกไก่เด้เอาว่าเด้อ
ไกลแล้วเนาะ
ชวนหมูไว้แล้วมาที่นี่
เออ นี่ ดอก ว้าว ถึงแล้วช้าง ถึงแล้วอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง อืม อยู่เลยเนินหิน
ไม่เคยได้มาสักทีอยู่แค่นี้แหละ
<laughs> เออ เออ มันดีขึ้น มันน่าจะดีกว่านี้เยอะอะ ตอนนี้โรคกันยังมาเยือนอยู่ ยินดีต้อนรับ อ่า อันนี้เป็นตลาดชายน้ำขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูบัวก่อนนะ รักไหลบัวให้แม่สักไหลไหมอะ ซุ้มเจ็ด ว้าว อือหือ บัวเท่มาก สวย อุ้ย บัวสวยงามมาก โอ้โห เขียนได้อยากได้ว่ะ โอ้ สวยเท่ สวยงามมาก รู้สึกว่า อยากจะรักเลยนะ โอ้โห บัวหัก เอามาปลูกยังไงวะเนี่ย โอ้โห บัวสวยเว้ย เออ บัวสวยจริงๆ ลีลาวดี สวยน่าทึ่ง สวยน่าทึ่งมาก โอ้ เดี๋ยว ด่าปั่นเรือถีบ เราจะคลิปแค่นี้ก็แล้ว